วันนี้เราเป็นมิตรมากเลยนะเว้ยไปไหนเราเป็นมิตรนะเฮ้ยเป็นมิตรเป็นมิตรมิจฉาชีพอะอืมโอ้ช่างมันเถอะแม่งตามไม่ทันเฮ้ยเราเป็นมิตรนะเพื่อนเราเป็นมิตรมากๆมิจฉาชีพอะ อืมเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ระเบิดสิระเบิดสิเฮ้ยอะไรวะ มันไม่ระเบิดสักทีโอ้โอ้อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้จีนอย่าทำอย่างนี้กับผมเลยระเบิดอึ้ง อืมสวยขอเวลานอกก่อนเวลานอก เวลานอก โอ้ยเกือบตาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Hardcore กัน <laughs> ผมผมหายหายไปนานมากหายไปนานจริงๆเป็นปีแล้วอ่ะ ผมเพิ่งเคยเล่น Hardcore ครั้งแรกนะเนี่ยถ้าผมตายก็ก็เอ่อเริ่มใหม่แล้วมั้ง ไม่รู้ที่ผมไม่ค่อยทำคลิปก็เพราะว่าผมติดเกมขี้เกียจ <laughs> โอ้ตอนนี้ไม่มีคนดูแล้วมั้งเนี่ยเสียใจ เสียใจเราทำตัวเองทั้งนั้นเอาละเอาละ เฮ้ย แกน่ะแกน่ะมานี่มานี่ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย แถวนี้มันเถื่อนนะน้องรู้ไหมไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้อะ อุ้ยท่านผู้ชมแกหายไปไหนแล้ว นี่อะไรอะตัวดำๆอ๋อกระต่ายวันนี้เราเป็นมิตรมากเลยนะเว้ยไปไหนเราเป็นมิตรนะเฮ้ยเป็นมิตรเป็นมิตรมิจฉาชีพอะอืมโอ้ช่างมันเถอะแม่งตามไม่ทันเฮ้ยเราเป็นมิตรนะเพื่อนเราเป็นมิตรมากๆมิจฉาชีพอะ อืมเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> เจอถ้ำแล้ว เว้ยตก ตกหลุม หลุมรัก คีมีหนอโตไอตานี่นะกาเดกีจะมีโต โอ้ย โอ้ทำกระโปง ไปต่อไม่ได้ อะไรวะน่ะโอ้ยเหี้ยเหี้ยเดี๋ยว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 พี่พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวครับพี่โอ้โอ้เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เอาล่ะทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกผมยังไม่ได้เคยเล่น hardcore เลยแม้แต่น้อยเฮ้ยน้องหมูแถวนี้มันเถื่อนนะน้องอันนี้มันเถื่อนมากๆอันตรายสุดๆไปเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยพี่จะพาส่งกลับบ้านเองนะน้องบ้านเก่าอ่ะนี่คือจุดอ่าอะไรนะจุด spawn ใช่ขึ้นไปหาอาหารก่อนแล้วกันแล้วค่อยลงเมือง เฮ้ยน้องน้องไก่แถวนี้มันอันตรายมากๆเลยนะน้องแถวนี้มันเถื่อนแถวนี้มันเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้โอ้ว้าวสวัสดีชุมนุมสัตว์ อะไรน้องอะไร เช่นไขจับใบไอ้ผมก็ไม่เข้าใจหนึ่งสองสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสวัสดีไก่น้อย แถวนี้มันเถื่อนนะรู้ไหมท่านผู้ชมผมหาถ้ำไม่เจอเอ้ยเอ้ยแต่ผมเจอทาน ผมตาดีผมรู้ว่าผมไม่ได้ตาฝาดแต่ตาผมเผ็ด เจนะครับพี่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 อย่า ตีก็เลย ตีทีละครึ่งหลอดบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย นี่เสียง skeleton ยายา ยาเมโลผมเผาเนื้อก่อนแล้วกันเฮ้ยผมทำอันนี้เลยดีกว่า เอาแบบเผาเร็วๆสองอันเลย เปลืองจัดแล้วก็เราก็ไม่มีทานฮ่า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 ว่าเดี๋ยวฟ้าปิดก่อนจะตายขี้แล้วสวัสดีครัชมีใครอยู่ไหมไม่มีใช่ไหมครับโอ้สวัสดี อุ้ย แรงโพดแรงโพด ไม่เอา ท่านผู้ชมไม่เห็นแล้วใช่ไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดียะ นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอเคเจอการต่อสู้แบบลูกผู้ชายดีแล้วหลบ โอ้ยต้องให้มันรอมันยิงกัน อุ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม <laughs> จะไปเกิดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจังหนาวะ อย่ามันจะมืดแล้วเห็นไหม อย่าโอ้ยทำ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 เอิมเอิมเตียงก่อนเตียง นอนนอนไม่ไหวแล้วกูสิแตกสลาย การไอ skele ตัวนั้น ก่อนแล้วกัน แกน่ะไม่รอดแล้วอ่ะมันหายไปไหนละฮัลโหลโอ้เห็นละ ฮ่าฮ่าเสร็จฉันละเหล็กก้อนเนี้ยเป็นของฉันฉันเอาอันเดียวพอ กวนเดียวก็พอแล้วโอ้ยชีดโอ้โอ้ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ อย่า อย่าไม่รู้โอ้ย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  โอ้ยฐานก็ไม่มีโอ้ย เราต้องได้เพชรสักก้อนกันถึงจะปิดคลิปแค่เอาตัวรอดก็ลำบากแล้วเนี่ย เราจะทำโล่กันกูต้องการโล่ไม่ใช่มัน ย่า แกไม่รอดแน่คนอลีอลีของฉันอลีเก่า วันนี้เป็นวันตายของเจ้าเจ้าอยู่ไส เจ้า respawn ไปแล้ว ศึกยืดเยื้อได้จบลงแล้วโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยฐานสองก้อนขอบคุณมากเอ้ยมีอีกมีอีกว้าวว้าวว้าวอุ้ยอุ้ยเยอะแท้เยอะแท้ ว้าวได้มาจังเยอะเนี่ยภารกิจเราต้องได้เพชรสักก้อนแล้ววะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำถังน้ำมันเอาละเอาละทำถังน้ำมา เอาครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันกันกันกันจะถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เอาละพร้อมแล้วลงเหมืองกันกันกันถ้ามี creeper หล่นลงมาผมจะกรี๊ดเพราะฉะนั้นอย่าหล่นลงมาเสียงหายแล้ว <laughs> เสียงหายแล้วล่าสุดอย่ากูมีโล่นะอย่าเข้ามาเสียวหลังจังเลย เสียวหลังมากๆเลย ไม่นะ pickaxe จะพังทำไมผมไอ้ที่ทำถังน้ำทำไมผมไม่อันนี้วะทำไมผมไม่ทำ pickaxe เหล็ก โอ้ยเนาะผมเพิ่งผมผมลืมไปเลยไม่เล่นนานเกินแย่แล้วนี่มันภัยพิบัติระดับหมอลำเราต้องหาเหล็กใหม่แล้วนี่แย่สุดๆไปเลย นั่นไง creeper โอ้ man ระเบิดใส่เพื่อนเองเลยสวยเนาะมันแรงจังวะผมโดนไปขี้แตกแน่ๆ อุ้ยหวัดดีคู่อริเก่าแกไม่รอดแน่เพราะฉันมีโล่แล้วฉันจะกระดึ๊บไปแกไม่รอดแน่คนอีสานมันจบแล้วนะคินข้าอยู่ที่โอ้ย สูงกว่า สูงกว่า โอ้ย ผมได้ธนูมาด้วย ว้าว ธนูเต็มหลอด โอ้ my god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  มันเสี่ยวอย่างวะ ผมไม่อยากตายเลย พอตายปุ๊บมันตายเลย สเกลอีกแล้ว เกรดสเกลที่สุดในโลก ลองจาก creeper ตายซะ โอ้ย ถามก็เยอะจังเลย เฮ้ย น่ากลัวนะเฮ้ยอย่างเงี้ย ซอมบี้ ซอมบี้เฮ เอเซนเอ้ย ผมเจอเหล็ก ยา ว้าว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  ตัวอะไรมีคัช ถ้าไม่มีก็ดีมากเลย จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย มองซ้ายมองขวาไม่มีใคร โดดลงไปได้ เดี๋ยวบอกว่าถ้ำมีแค่นี้อะ อุตส่าห์กลัวตั้งนาน ต้องไปหาถ้ำใหม่อีกแล้ว นอนนอนนอน เช้าอันสดใส ย้ายของกันดีกว่าทุกคน ไม่ ไม่มีทุกคน มีกูคนเดียว อ้าว เฮ้ย ผมเจอ jungle ข้าจะมาใหม่ทีหลัง ที่ไม่ใช่ตอนนี้ มันกระตุกอะท่านผู้ชม อุ้ย ผมเจอถ้ำ อุ้ย ตกใจ นี่ไงตีขาเลยตีขา ตีเล็บขบ การต่อสู้ของลูกผู้ชายมาก โอ้ มันตันอีกแล้ว แล้วแกจะทำรูเบอร์เริ่มเทิมไว้ทำเพื่ออะไร อยู่กับช่วง ตามหาถ้ำไม่เจอนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราตามหาถ้ำอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ไม่เจอหาเลยเลยนะคะ โอ้ เราเจอสิ่งที่แบบไม่ก้อนมาก ทำไมมันไปอยู่ในซอกอย่างนั้นล่ะท่านผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ โอ้ มันเป็นที่นำทางไปถึงถ้ำใหญ่ของเรา ขอบคุณมากเจ้าต้นไม้ ฉันจะถอตอบบนคุณแค่คุณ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 อะไรวะ ช่างมัน ถือว่ากูตัดมึงแล้วกัน ขอบคุณมาก นี่ไงเป็นทางเปิดทางอะ ว้าว ขอบคุณมากเจ้าต้นไม้ นี่เราเล่นมาสามสิบนาทีเราเพิ่งได้ลงน้ำจริงๆจังๆเลยนี่ What the fuck ระเบิดสิ ระเบิดสิ เฮ้ย อะไรวะ มันไม่ระเบิดสักที โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ใจเย็น อย่าทำอย่างนี้กับผมเลย ระเบิดอึ้ง อืม สวย ขอเวลานอกก่อน เวลานอก เวลานอก โอ้ย เกือบตาย ไม่ได้ เราต้องหาเพชรให้เจอให้ได้เลย อะไรน้อง นี่ไง เฮ้ยเต็มโปเตโต้ อันนี้ครัช เฮ้ย ตัวอะไร ทำไมจะมาตุยตัวดดี ขอดีๆก็ให้แล้ว เอาไม่ใช่หยอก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  ว่าดีแมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา ตุ่ม แมงมุมขยุ่มหลังคา ตกลงมาดังแอก สวัสดีครับ มีใครไหมครับ ถ้าไม่มีจะดีมาก เย้เฮ้ย โอเค ตรงนี้ได้เป็น safe zone ของผมได้ละผมขอทำชุดเกราะเหล็กไว้หน่อยแล้วกัน ไม่ไหวละ อย่างวันนี้เราทำอะไรดี เราไปสำรวจต่อ เนี่ยเหล็กอีกแล้ว เสียงจะไม่ไหวแล้ว อยากเจอเพชรแล้ว เฮ้ยตัวอะไร ฮ่าฮ่าอลิเก่าของฉันอย่างนั้นเหรอ แกไม่รอดแน่คนอีสาน นี่ไง นี่ไงเนาะเอาแย่ละ ผมเผาไว้ไหนวะเนี่ย ช่างมันแล้วกันเผื่อโอ้ย อย่า อย่าตกตรงนี้สิ งั้นเผาตรงนี้ก็ได้ ไม่พอนี่วะต้องการอีกสองก้อนถึงจะได้ชุดเกราะเต็มตัว อ๋อนี่ไงแจงคิวมาสองก้อนพอดี เอาไว้ แล้วก็เผา อุ้ยน้อง creeper ตกใจเบิด เดี๋ยวนะ ทางที่ผมมาเมื่อกี้ทางไหนนะ เอาเฮ้ย เรียบร้อย ชุดเกราะเต็มตัว เยอะ อุ่นใจขึ้นเยอะ ลงไปเลย แล้วก็เจอ creeper โอ้ man เพชรอยู่ไสครับ ทำไมเพชรมันหายากอย่างนี้ ผมเจอเพชรแล้ว โอ้ my god oh my god oh my god oh my god เคลียร์พื้นที่ก่อนเฮ้ย ผมเจอสองก้อนเลย โอ้ my god oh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  my god I am so happy happy สุดๆไปเลย เย้ ว้าว ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ย่าฮะ จริงจัง เอ้ย มันจริงโจ้ใส่ผม อันนี้หนึ่ง สองอย่าบอกนี้มีสองก้อน โอ้โห สามมันพอดีเลยเชื่อ ก็จบไปแล้วสำหรับ Minecraft Hardcore อี พี หนึ่ง <laughs> ก็ โอ้ easy มาก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็กว่าจะได้มาทำก็ห่างหายกันไปนานมาก เป็นปีเลยอะโอเคครับ ไม่มีแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปใหม่จะมา อืม ไม่รู้สิ คลิปนี้จะลงตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย <laughs> โอเค ไม่มีแล้ว ไปละ บาย